สวัสดีครับ วันนี้ของที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ Elgato Stream Deck Plus นะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักตัว Stream Deck มาก่อนนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะ คือมันค่อนข้างยากนิดนึงคือ ถ้ามีของชิ้นไหนในร้านเรานะครับ ที่ลูกค้าเดินมาถามว่า เฮ้ย น้อง อันนี้มันคืออะไร อันที่ตอบยากสุดๆเลยนะครับ ก็คือไอเนี่ย อันดับต้นๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยคเดียวที่จะอธิบายได้ว่า Stream Deck เนี่ยทำอะไรได้บ้างแล้วมันคืออะไรอะไรเงี้ยคือความยืดหยุ่นของมันอ่ะมันสูงมาก แต่โดยคอนเซปต์พื้นฐานของมันนะครับ ก็คือมันเป็นเหมือนกับ soundboard นะที่เราสามารถจะใส่เสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์แบบตลกตกใจเคาะนู่นเคาะนี่อะไรเงี้ยเข้าไปได้นะครับ ก็เอาไว้ใช้เวลาที่เราแบบ live stream หรือว่าตอนที่อัดวิดีโอแบบผมตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ปุ่มพวกนี้มันดันเป็นมากกว่านั้น คือมันใส่ได้มากกว่าเสียงนะครับ เราสามารถจะใส่ฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการคุมตัว live stream เนี่ยจาก Stream Deck อย่างเงี้ยได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะคุม OBS ได้นะ คุม Streamlabs อะไรเงี้ย คุม Twitch อะไรเงี้ยได้นะครับ เราสามารถตัดสลับซีนได้ สั่ง record ภาพ สั่งให้ขึ้นวิดีโอ เอาโลโก้สปอนเซอร์ขึ้น เอาสปอนเซอร์ลงอะไรเงี้ย ตลอดจนสามารถจะใช้เป็นมิกเซอร์ควบคุมเสียงได้นะครับ ปรับระดับเสียง สั่ง mute ไมค์อะไรเงี้ย เรายังสามารถใช้ควบคุมพวกแสงไฟต่างๆ ที่เราใช้เวลาไลฟ์ได้นะครับ อย่างเช่นเราสามารถจะปรับความสว่าง ปรับโทนสี ก็ใน Elgato Stream Deck Store นะครับ มันก็จะมีปลั๊กอินให้โหลดอยู่หลายอันนะ สามารถจะใช้คุมไฟเนี่ยเยอะมากเลยนะ ไฟอย่างพวกแบบของที่เป็น Corsair อะไรเงี้ย ก็คุมได้นะ ไฟของNanoleaf ก็คุมได้นะครับ คุมกล้องก็ได้นะ ถ้าเราใช้พวก Elgato Facecam นะครับ ทุกอย่างมันก็จะเชื่อมต่อกันผ่าน Stream Deck แล้วก็คุมผ่านตัว Stream Deck ได้นะครับ แล้วก็ Elgato เนี่ยจริงๆมีปลั๊กอินอยู่เยอะเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ เราจะสามารถใช้ตัว Elgato Stream Deck เนี่ยร่วมกับโปรแกรมอื่นๆ ได้อีกเยอะมากนะครับ อย่างเช่นDiscord Spotify Twitch Studio อะไรเงี้ย คือถ้าเป็นโปรแกรมที่คนใช้เยอะๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปลั๊กอินมีอะไรเงี้ยอยู่ใน Store ของเขาเนี่ยเกือบจะหมดเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัว Stream Deck Plus เนี่ยมันสามารถตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับให้เป็นคำสั่งแบบ hotkey หรือเป็น action ต่างๆ แบบง่ายๆได้นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ ก็คือเราสามารถจะตั้งปุ่มแต่ละปุ่มบนตัว Stream Deck เนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะมันสามารถใช้แทนการกด keyboard shortcut ต่างๆ ของโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ กลายเป็นว่านอกจากเป็น soundboard เป็นตัวช่วยในการ live stream มันจะสามารถใช้กับโปรแกรมอื่นๆ เพื่อทำให้ workflow การทำงานของเราเร็วขึ้นได้ อย่างเช่นการใช้โปรแกรม DaVinci Resolve ในการตัดต่อวิดีโอ ใช้กับ Photoshop หรือว่า Lightroom อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง บางโปรแกรมนะครับ อย่างเช่น DaVinci เนี่ยก็จะมี icon pack ให้โหลดฟรีอยู่บนตัว Store ของเขาเลยนะครับ ในตัว Stream Deck Store นะครับ สำหรับเอาไอคอนของฟังก์ชันต่างๆ ในโปรแกรม DaVinci เนี่ยไปโชว์บนปุ่มของ Stream Deck นะครับ ซึ่งมันทำได้เพราะว่าคือใต้ปุ่มพวกนี้มันเป็นจอทั้งหมดนะครับ จะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรสีอะไรก็ได้ทั้งนั้นมันก็แสดงอยู่บนตัว Stream Deck นะครับ แล้วก็จริงๆบน Store ของเขามันยังมีอะไรอีกเยอะอย่างมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของคนที่ซื้อ Elgato เลยคือมันมี ของที่เป็นของฟรีเฉพาะกับคนที่ซื้อเท่านั้นน่ะ อย่างเช่นเพลง Background Sound Effect ต่างๆอะไรเงี้ยก็ โหลดไปใช้ได้แบบฟรีๆเลยเยอะแยะเลยนะครับ จริงๆ จากหลายๆ ครั้งที่ผมได้ใช้ตัว Stream Deck มานะครับ ความเป็นไปได้ของการใช้งาน Stream Deck Plus เนี่ยมันมีเยอะมากมายมหาศาลเลย มันเป็นไปได้อีกมากเลย เพราะว่าอย่างที่เราเห็นการ custom มันหลากหลายวิธีนะครับ อย่างที่เห็น ผมเองเนี่ยเอาจริงก็ยังไม่เคยใช้มันไปจนถึงที่สุดขนาดนั้นนะ บอกตามตรงก็ส่วนใหญ่ก็ใช้กับการแบบไลฟ์นิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เอาไว้วางตกแต่งโต๊ะเป็นหลักนะครับ <laughs> นะ คือมันก็เป็น gadget ตกแต่งโต๊ะอันหนึ่งที่สวยงาม แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าผมมาใช้ Elgato หลายอย่าง ผมใช้ไมค์ Elgato ผมใช้ขาตั้งไมค์ Elgato ผมมี Capture Card Elgato เนาะ แล้วมันก็คงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในอนาคต คือผมชอบที่เขาทำ Ecosystem ที่แบบทุกอย่าง มันเชื่อมถึงกันได้ แล้วก็มันคุมกันเอง แล้วก็ทำงานประสานกันได้ดีเวลาที่มันอยู่ด้วยกัน เหมือนเวลาที่เราใช้ของ Apple แล้วเป็น Apple ทั้งหมดมันก็จะเชื่อมถึงกันและทำงานร่วมกันได้ดีอะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่ง Stream Deck อ่ะมันเป็นเหมือนกับศูนย์กลางที่เชื่อมทุกอย่างไว้ด้วยกันเนาะ แล้วก็เวลาไปวางบนโต๊ะนะ มันจะมีพวก plug-in ที่ไว้แบบอวดๆหรือแบบตกแต่งสวยงามแบบให้โหลดเล่นอยู่เยอะนะครับ อย่างเช่นพวกแบบ แสดงอุณหภูมิ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องมาเห็นตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแค่มันโชว์อะไรเงี้ย บอกเปอร์เซ็นต์การทำงานของ CPU อะไรเงี้ยจริงๆอันนี้ก็มีประโยชน์ดูแบบ สภาพอากาศได้โชว์ราคาบิตคอยอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ฉะนั้นจากทั้งหมดเนี้ยผมถึงบอกตอนแรกว่าคือมันตอบยากว่า Stream Deck Plus คืออะไรนะครับ มันเป็นเหมือนกับ interface ที่เราสามารถจะควบคุมฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์รอบๆโต๊ะทำงานของเราเนี่ยได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งมันก็สะดวกตรงที่เวลาเราเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่เราต้องการใช้อ่ะ มันจะสะดวกรวดเร็วขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องเข้าไปในเมนูหรืออะไรลึกๆ เราก็แค่ตั้งเป็นปุ่มเอาไว้ อยากใช้อะไรก็คือแบบกดเรียกมาใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่ง ในแต่ละระดับราคาของ Stream Deck อ่ะมันก็จะถูกแบ่งกันโดยจำนวนปุ่มนี่แหละครับ คือยิ่งปุ่มเยอะก็ยิ่งแพง เพราะว่ามันตั้งฟังก์ชันได้มาก รุ่นที่ราคาไม่แพงก็จะมีปุ่มน้อยหน่อยอะไรอย่างนั้น รุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่การแบบเพิ่มปุ่มหรือตัดลดทอนปุ่มแล้วมันเป็นการแบบเปลี่ยนวิธีการใช้งานเลย มันเพิ่ม จอภาพยาวๆเข้ามา มันเพิ่มปุ่มหมุน dial เข้ามานะครับ ซึ่งหลังจากลองใช้งานนะผมว่าณจุดเนี้ยตัวนี้คือตัวที่ลงตัวที่สุดเลยตั้งแต่ทำมานะครับ ส่วนปุ่มหมุนนะครับก็แน่นอนว่าสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ฟังก์ชันอะไรลงไปนะครับ ก็คล้ายๆกับ ตอนตั้งค่าปุ่มปกตินั่นแหละ แต่ว่าปุ่มหมุนเนี่ยมันเอาจริงมันใส่ได้น้อยกว่านะครับ หลักๆเนี่ยมันจะเป็นพวกการปรับระดับเสียงแบบเสียงไมค์ปรับระดับการ mix ของเสียง Input แต่ละอันอะไรเงี้ย เช่นแบบอะไรเสียง Discord เสียงเกมหรืออะไรเงี้ยมันก็ปรับจากการหมุนตรงนี้ได้นะครับ หรือแบบเอาอย่างหมูหมูที่สุดเลยก็คือการปรับแบบเสียง Output ปรับ volume ที่มันออกจากคอมเงี้ยมันก็ปรับได้จากตัวนี้นะครับ แล้วก็มีพวกการปรับความสว่าง ปรับโทนสีของไฟ Elgato Key Light อะไรเงี้ย ซึ่งตัวปุ่มหมุนนะครับมันจะทำงานคู่กับจอด้านบนนะ มันจะเป็นคู่ๆกันเลย ไอตัวจอเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งเป็น section เป็นช่องๆ ให้มันตรงกับตัวปุ่มแต่ละอัน แล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับ การแสดงข้อมูลของแต่ละ dial มันก็จะอยู่บนจอตรงนั้นนะ ซึ่งตัวจอเนี่ยเป็น touch screen ด้วยนะครับ ให้เราสามารถจิ้มเลือกฟังก์ชันได้ อย่างเช่นการจิ้มลงไปเฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการสั่ง mute เสียงนั้นได้นะครับ ก็จะเป็นแบบ touch screen รวมถึงการใช้นิ้วปัดซ้ายปัดขวาลงไปบนจอนะครับ มันก็จะเลื่อนหน้าของปุ่ม Effect ได้นะ คือพอเป็น Stream Deck Plus เนี่ยปุ่มมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ มันมี 8 ปุ่มเนาะ แต่ว่าเราสามารถที่จะปัดนิ้วตรงเนี้ยเพื่อเลื่อนหน้าได้นะครับ มันก็จะทำปุ่มไว้หลาย ๆ หน้าได้ เหมือนหนังสือที่มีหลาย ๆ หน้านะครับ มันก็จะเพิ่มได้สูงสุดเนี่ย 10 หน้านะ อันนี้ดีนะ แล้วมันก็สะดวกกว่า Stream Deck รุ่นก่อน ๆ อีกนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือไอ้ปุ่ม dial หมุน 4 อันเนี่ย พวกนี้กดได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถจะตั้งค่าเป็น hotkey ต่างๆ ได้ทั้งในด้านของการหมุน แล้วก็ในด้านของการกดด้วยนะครับ ก็สามารถจะใช้ร่วมกับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะใช้ในการเลื่อนไทม์ไลน์ได้นะครับ ใช้กับโปรแกรมทำรูปภาพอย่าง Photoshop หรือ Lightroom ในการปรับแสงปรับสีได้นะ ตอนที่ Elgato เขา demo ให้ดูนะ มันดูน่าใช้อยู่นะ มันแบบว่าหมุนแล้วเลื่อนไทม์ไลน์แล้วก็กดปุ่มเพื่อหันคลิปอะไรแบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วหลักการในการทำงานมันง่ายๆเลยก็คือ แต่ละการเคลื่อนไหวของปุ่มอ่ะไม่ว่าจะเป็นการหมุนซ้ายขวาหรือว่าการกดลงไป มันสามารถตั้งให้เป็นอะไรก็ได้บนคีย์บอร์ดนะ กรณีที่เป็นการเลื่อนไทม์ไลน์ก็แค่ว่าเราตั้งให้ว่าหมุนขวาแล้วเหมือนการกดลูกศรขวา หมุนซ้ายเหมือนการกดลูกศรซ้าย อะไรอย่างนั้นแหละ หรือว่าหมุนขวาแล้วเหมือนเป็นการกดลูกศรขึ้นอะไรเงี้ย มันก็พื้นฐานอะคืออะไรที่คีย์บอร์ดกดได้ ตัว Stream Deck ก็สามารถจะตั้งให้เป็นปุ่มแทนคีย์บอร์ดอันนั้นได้ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ตัวปุ่มหมุนเนี่ยมันจะเป็นแบบมีจังหวะคลิกอยู่นะครับ มันไม่ได้เป็นแบบหมุนลื่นนะ มันมีคลิกคลิกให้ ซึ่ง 1 คลิกเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนการกดปุ่มบนคีย์บอร์ด 1 ครั้ง โดยรวมในด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยหากเทียบกับรุ่นก่อนๆนะครับก็ต่างกันประมาณนี้ก็คือจำนวนปุ่มวิธีการใช้งานเลยอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพวกวัสดุต่างๆ ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมครับ มันยังคงเป็นแบบพลาสติกทั้งตัวนะ ก็ตามสไตล์ Elgato เขามักจะใช้วัสดุแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าผิวสัมผัส product เขาอะดูดีมีราคาอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นมาตลอดเลยใน product ของ Elgato เนาะ แล้วก็การเชื่อมต่อกับคอมเนี่ยก็ยังคงใช้แค่เป็น USB เส้นเดียวนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ รุ่นนี้ให้สายมาเป็น USB Type C to Type A นะครับ ความยาวสายก็ประมาณแบบ ไม่รู้สิ น่าจะ เมตรกว่าๆประมาณนั้นนี่หัวด้านนี้อยู่นี่แล้วก็นี่อยู่นี่นะประมาณเมตรกว่าๆนะครับส่วนพวกวัสดุกับ feeling การกดปุ่มต่างๆนะผมว่าก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับทั้งรุ่นเล็กทั้งรุ่นใหญ่ก็สัมผัสพอๆกันเนาะซึ่งที่ร้านเรานะครับมีขายทุกรุ่นนะครับ Elgato Stream Deck ถ้าเกิดว่าสนใจโมเดลไหนนะครับซื้อได้ที่ ZoomCamera นะครับร้านกล้องสีชมพูที่มีสินค้าสำหรับ Content Creator ทุกสายงานนะร้านเรามี 8 สาขาทั้งในกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่กับหาดใหญ่นะครับช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็เว็บไซต์ www.zoomcamera.net ครับนอกจากนี้นะครับตัว Stream Deck Plus เนี่ยในฝั่งซอฟต์แวร์ก็จะมีความแตกต่างนะและเป็นส่วนที่ทำให้ผมรู้สึกว่ารุ่น Plus เนี่ยมันน่าสนใจมากก็คือมันสามารถจะ activate ตัวโปรแกรม Elgato Wave Link ได้นะครับซึ่งตัว Wave Link เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ Mixer นะครับที่ใช้คุมเสียงในคอมเราว่าเอ้ยเราจะให้ซอสไหนอย่างเช่นDiscord ดังเท่าไหร่เกมดังเท่าไหร่ เพลงดังเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันปรับผ่านตัว Wave Link ได้แล้วก็แบบ คือมันจัดการได้ดีอะว่าเฮ้ยเราจะมอนิเตอร์เราจะให้คนดูได้ยินเสียงดังขนาดไหนเช็คเสียงอะไรยังไงเงี้ย มันง่ายใน Wave Link นะครับผมเคยทำรีวิวไปแล้วก็ไปดูในตัวรีวิวของ ไมค์ Wave ของ Elgato เนี่ยได้นะครับมีการใช้งานตัว Wave Link อยู่ซึ่ง Wave Link เนี่ยมันใช้ง่ายผมชอบตัวโปรแกรมนี้นะครับแต่ว่ามันติดนิดนึงตรงที่ว่าการจะใช้โปรแกรมนี้ได้เราจำเป็นจะต้องใช้ไมค์ของ Elgato อย่างน้อยต้องเป็น Wave XLR นะมันถึงจะ activate โปรแกรมนี้ได้นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเราใช้ Stream Deck Plus อะก็คือไม่จำเป็นแล้วนะต่อแค่ Stream Deck Plus เนี่ยตัวเดียวก็ใช้ Wave Link ได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ร่วมกับไมค์ของ Elgato ก็ได้นะซึ่ง Stream Deck รุ่นอื่นๆอ่ะมันทำไม่ได้อย่างนี้นะครับอย่างน้อยก็ในตอนนี้มันไม่ได้มันจะต้องเป็นตัว Plus เท่านั้นนะครับโดยรวมนะครับผมว่ารุ่นนี้เป็น Stream Deck ที่น่าใช้ที่สุดแล้วนะมันเป็นรุ่นเดียวในตอนนี้เลยที่มีปุ่มหมุนกับหน้าจอ touch screen มาให้นะครับทำให้มันใช้งานได้ดีขึ้นนะซึ่งส่วนตัวผมว่ามันเหมาะกับคนที่ต้อง stream บ่อยๆนะอาจจะ stream เกมสอนหนังสือเล่าเรื่องขายของหรือจริงๆถ้าเป็นคนที่ประชุมออนไลน์บ่อยๆแล้วค่อนข้างซีเรียสกับคุณภาพนะมันก็ใช้งานอุปกรณ์แบบนี้ได้นะครับ Stream Deck Plus เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผมว่ามันช่วยให้เราทำงานได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะผมว่า มันคุ้มค่าแหละสำหรับคนที่ stream แบบเป็นประจำหรือว่ากำลังวางแผนที่จะ stream บ่อยๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนคนที่อาจจะไม่ได้ stream บ่อยๆนะ เอาจริงอย่างผมเนี่ยผม stream แค่อาทิตย์ละครั้งอ่ะคือผมก็อยากมีนะ <laughs> คือราคามันก็ไม่ได้แบบโหดจนเกินไปแล้วมันก็เราก็มองเห็นประโยชน์จากมันได้ในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเอฟเฟกผมอาจจะไม่ค่อยได้กดแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็น gadget ตกแต่งโต๊ะที่ดี <laughs> ซึ่งไอเรื่องตกแต่งโต๊ะทำงานให้สวยงามนี่นะครับผมว่ามัน มันไปได้ไกลเลยแหละ มันไม่เคยมีคำว่าแพงเกินไปเลยชิบหายกันมามากแล้ว <laughs> นะขาไมค์ตัวละ 5,000 คีย์บอร์ด mechanic custom ตัวเกือบหมื่นอะไรเงี้ย มันไม่มีอะไรจะหยุดเราจากการตกแต่งมุมในฝันได้หรอกครับ <laughs> ฉะนั้นนะครับ Stream Deck Plus ครับ แป้นกดที่มีไฟยิบยับดูดี พร้อมฟังก์ชันคุมได้แทบทุกอย่างบนโต๊ะนะครับ กล้องไฟ ไมค์คอม switcher ภาพได้ในราคา 8,590 บาทนะครับ หากใครสนใจก็สามารถจะซื้อที่ร้านเราได้ครับ www.zoomcamera.net ทุกครั้งที่ซื้อนะครับ ก็จะช่วยสนับสนุนให้พวกเราเนี่ยมีทุนมาทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ ยังไงก็ฝากร้านเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ